สวัสดีค่ะวันนี้พิชเพิ่งจะเสร็จการออกกำลังกายทำโยคะไปเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้ว ตอนนี้พิชจะมาทำกับข้าวนะคะ ให้ลูกชายทานลูกชายคนเล็กเนี่ยเขาทำกับข้าวเขาเก่งเขาทานไปหมดแล้วแต่คนโตเนี่ย ไม่อยากทำก็เลยจะให้แม่ทำให้วันนี้พิชจะมาทำ porridge หรือว่า ข้าวโอ๊ตต้มนะคะ ปกติจะทำอยู่ในห้องครัวใหญ่อันนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะใช้ Thermomix ทำในห้องครัวเล็กๆเล็กมากนะคะจะเป็นที่เก็บของจะเป็นที่ใส่ ที่เก็บคอมพิวเตอร์ที่ทำงานของพิชไปด้วยแล้วก็จะ พิชเอา Thermomix ไปใส่ไว้ตรงนั้น จะได้ง่ายต่อการทำแล้วจะได้ไม่ขวางหูขวางตาในบ้านนะคะแล้วเดี๋ยวลองไปดูกันว่าพิชทำยังไงกับ Thermomix นะคะ ทำ porridge ทำยังไงนะคะง่ายมาก โอเค บางครั้งพี่อาจจะพูดภาษาอังกฤษบ้างนะคะไม่ได้คุยภาษาไทยมานานมากแล้วก็อาจจะต้องคุยภาษาอังกฤษบ้างเพราะว่าบางทีบางคำเนี่ย นึกภาษาไทยไม่ถูกนะคะบางตอนเช้าเนี่ยพี่ต้องเปิด dictionary นะคะ ว่าคำว่า porridge เนี่ย ภาษาไทย พูดว่ายังไง เพราะว่าอยู่ที่นี่มานานแล้วก็ไม่มีคนไทยด้วยนะคะที่นี่ แถวที่พิชอยู่ไม่มีคนไทยเลยแล้วพิชก็ไม่ได้มีเพื่อนคนไทยเลย มาตั้งนานอาจจะมีบ้างสองสามคนที่พิชรู้จักแต่ก็ไม่ได้คุยกันมา เป็นนานมากกันนะคะก็ตอนนี้พิชจะเอา rolled oats นะคะ ใส่เข้าไปในเครื่อง Thermomix ของพิช อันนี้ไม่ได้ขาย Thermomix นะคะ จะเอามาให้ดูจะทำให้ดูเฉยๆมันก็จะเป็นกับเหมือนกับคอมพิวเตอร์นะคะดูสิ ก็ว่าเราทำอะไรไปมั่งวันนี้พิชจะทำ porridge and then you add rolled oats so ใส่ rolled oats เข้าไป160กรัมมันจะชั่งให้ดูด้วยนะคะ160กรัมก็คงประมาณ2ถ้วยนะคะ 2 cups and press next and then you add full cream milk พิชไม่ได้ใช้นมทั่วไปอะนะคะพิชใช้ นมถั่วเหลือง แต่จะไม่ได้ใช้เยอะจะใช้น้ำมากซะมากกว่า เพราะว่าพิชไม่อยากจะใช้ใส่นมเยอะ มันจะชั่งให้ด้วยนะคะ480 500ไม่เป็นไรเขาจะเติมน้ำอีก380แล้วก็เติมสัก300ก็ได้เมื่อกี้ ใส่เยอะเข้าไปหน่อย ทีนี้เขาบอกให้ใส่เกลือเราไม่อยากใส่เกลือนะคะก็ใส่ cinnamon เขาก็บอกว่าให้ใส่ฝาปิดลงไป มันจะบอกทุกขั้นตอนเลยนะคะง่ายที่สุดในโลก มันจะเขียนบอกว่า11 นาที 90 องศาแล้วก็หมุนไปที่เลข 2 จบง่ายมาก เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า porridge ออกมายังไง อันนี้บ้านเพชรนะคะ ก็จะเป็นบ้านติดริมทะเลอันนี้เป็นบ้านหลังที่สองของเรา แต่ก็เป็นบ้านประจำนะคะบ้านหลังใหญ่ของเรา ก็จะเป็นแบบว่าติดทะเล อันนี้ห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็ต้นคริสต์มาส ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเห็นเนาะ แล้วก็ทะเลอยู่หน้าบ้าน มีเด็กสองคนนั่งอาบแดดอยู่ จริงๆแล้วไม่อยากให้เด็กอาบแดดหรอกนะคะเพราะว่า มันไม่ดีต่อสุขภาพแต่คือเขาโตมาที่นี่นะ จะไปว่าเขามากก็ไม่ได้ ก็คือ นะ เลี้ยงเด็กก็ จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายนะคะเด็กเมืองนอก จะไปจ้ำจี้จ้ำไชเขามากก็ไม่ได้เพราะว่าเขาก็อายุ 13-14 แล้ว ก็อีกสักพักหนึ่งก็จะให้เขา ไปทำงานแล้วแหละ เพราะว่าเขาจะต้องหาเงินด้วยตัวของเขาเองแล้วแหละ เดี๋ยวนะคะจะเสียบปลั๊กก่อน เขาก็จะเริ่มต้องหาเงินด้วยตัวของเขาเองแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเขาจะได้รู้จักว่าหาเงินยากลำบากแค่ไหนพ่อแม่ลำบากแค่ไหนใช่ไหม อย่างที่เราใช่ไหมคะ เกิดมาเราก็ไม่เคยให้พ่อแม่ต้องจ่ายค่านั่นค่านี้ให้เราใช่ไหม <laughs> เพชร มาจากบ้านนอกนะคะ มาจากจังหวัดน่าน เอาพ่อแม่ก็ไม่ได้มีเงินที่จะให้ จ่ายค่านั้นค่านี้ให้เรา เราต้องหาเงินเองนะคะก็เลยอยากจะให้เด็กสองคนแบบนั้นด้วยแต่จริงเขาก็ช่วยนะคะช่วยงานบ้าน ทำนั่นทำนี่ที่บ้านมี B&B ไปด้วยก็คือให้เขาช่วยทำความสะอาดบ้านให้เขาช่วยรับแขก ประมาณนั้นนะคะ ดูอีกทีนะคะว่า porridge ของเราจะออกมาเป็นยังไง